แล้วก็ฟังไปด้วย แนวข้อสอบนะคะ ข้อสอบมีทั้งหมด สี่สิบห้า ข้อ สี่สิบห้า ข้อ สามสิบ คะแนน อันนี้เป็นสัดส่วนคะแนนเนื่องจากวิชาหนึ่งหน่วยกิตเวลาหน่วยกิตมันเป็นหนึ่งเนี่ย
โอ้ยขอที่ชาร์จหน่อย
ถ้าเกิดว่าเรา
เอาดี
ปลายภาคเนี่ยเราจะเก็บสามสิบ
เอาดี
ถ้าเป็นหน่วยกิต ศูนย์จุดห้า เนี่ยปลายภาคจะสองอาจจะยี่สิบนะคะ อ่ะทีนี้ สามสิบ คะแนนออกเรื่องอะไรบ้าง ออกเรื่องกาบเห่เรือสิบ
เอาดีมีไหมครู
ข้อกาบเห่เรือไปดูอะไร ไปดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์มาเยอะๆ ไม่ต้องไปจำว่าใครเป็นคนแต่งเพราะเขาไม่ออก เราจะไม่ออกความรู้ความจำ
ไม่เอา
แต่เราจะออกการวิเคราะห์ ก็คืออาจจะมีตัวบทมาให้ แล้วก็ถามว่าเด่นในด้านไหน ซึ่งตามตามที่เราเรียนมาเนี่ย เรื่องเรื่องกาบเห่เรือก็จะเด่นในเรื่องของการอะไรคะ เล่นคำถูกไหม การเล่นคำ การใช้ภาพพจน์ ซึ่งเล่นคำจะปรากฏอยู่แทบทุกบทเลย เช่น นวลจันทร์เป็นนวลจริง เจ้างามพริ้งยิ่งนวลปลา
ส่งมาแล้ว
อ่ะ แล้วก็มีไปดูคุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นด้วย
เห็นปะ
ค่านิยมการกินหมาก ค่านิยมการแต่งกายของผู้หญิงในยุคนั้นจะออกเป็นแนววิเคราะห์ อาจจะมีตัวบทมาให้แล้วถามว่าบทที่ให้มาเนี่ยเด่นในด้านใดมากที่สุด หรือข้อใดปรากฏคุณค่าด้านสังคมอะไรประมาณนี้ ข้อใดมีภาพพจน์แบบอุปมา อย่างเงี้ยช้อยก็จะเป็นตัวคำพันธ์ออกสิบข้อนะคะสำหรับเรื่องกาบเห่เรือ ดูแบบฝึกหัดที่ทำในสมุดที่ครูให้เราวิเคราะห์ค่ะ อ่า ที่ครูให้เราวิเคราะห์ แบบฝึกหัดในสมุดนะคะ ให้เราวิเคราะห์คุณค่าด้านวรรณศิลป์ยังอยู่ไหมสมุด อยู่ อยู่สิอ่ะต่อไปค่ะ อันที่สองออกเรื่องขุนช้างขุนแผน ขุนช้างขุนแผนเนี่ยเราไม่ได้ลงไปแปลในตัวบทเยอะ แต่ว่าด้วยความที่เนื้อเรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนนะคะ อันนี้ก็จะออกแนววิเคราะห์เหมือนกัน มีความจำเล็กๆ แต่ไม่ถามว่าใครแต่ง เพราะมีคนแต่งไหม ไม่มี ขุนช้างถวายฎีกาไม่มี แต่ขุนช้างขุนแผนนี่โดดเด่นในเรื่องอะไรมากที่สุด สังคม อ่ะเพราะสะท้อนวิถีชีวิต ความเชื่อค่านิยม รวมไปถึงสภาพสังคมในยุคนั้น ที่สำคัญขุนช้างขุนแผนยังมันยังเป็นวรรณคดีนอกขนบ หมายความว่าพระเอกกับนางเอกตัวละครเนี่ยไม่ได้เป็นตัวละครด้านเดียว เป็นตัวละครที่มีความดีและความร้ายอยู่ในคนคนเดียวกันนะคะ นางเอกก็ไม่ได้เหมือนนางเอกเรื่องอื่น ที่มีความเรียบร้อยเหมือนภาพปักไว้ นี่คือจุดเด่นของเรื่องนี้ อาจจะมีข้อความมาให้แล้วทำเป็นตัวดำถามว่าอันนี้แปลว่าอะไร แต่นักเรียนน่าจะเดาได้ เช่น ไอ้หัวใสน่าจะหมายถึงใคร เอ่อ ไอ้หัวใสคงไม่ใช่ขุนแผน เอ่อ หรือว่าอาจจะแบบให้คำประพันธ์มาแล้วถามว่าปรากฏความเชื่อเรื่องอะไร อ่า เพราะว่ามันเด่นเรื่องความเชื่อใช่ไหมเรื่องเนี้ย อ่า ทำไมวันทองถึงตัดสินใจไปกับพยามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นแนววิเคราะห์เหมือนกันอีกสิบข้อรวมเป็นยี่สิบข้อ ต่อมาค่ะ การอ่านอันนี้ unseen เป็นเรื่องที่เราไม่เคยอ่านนะคะ แต่จะเป็นลักษณะของการถามใจความสำคัญวัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายนะคะของผู้ของผู้เขียน ห้า ข้อนะคะ ไม่ยาวมาก ไม่ใช่ร้อยกองเป็นร้อยแก้วอ่ะบอกได้แค่นี้ เป็นร้อยแก้วไม่ใช่ร้อยกองนะคะ แล้วก็อันที่สี่ออกเรื่องแฟ้มสะสมผลงาน ห้า ข้อให้ไปดูชีทที่ครูส่งให้ ไอตัวเอกสารประกอบการเรียนเล่มปกสีฟ้าๆค่ะ เน้นองค์ประกอบ เน้นองค์ประกอบ เน้นการบรรยายใต้ภาพ การบรรยายใต้ภาพกิจกรรมหรือเกียรติบัตรควรบรรยายอย่างไร เอส โอ พี ควรเขียนอย่างไร จริงๆแล้วเราอัดวิดีโอครูมาสองรอบแล้วลงไปก็น่าจะทำข้อสอบห้าข้อนี้ได้แล้วแหละ เพราะครูพูดบ่อยมากในตอนที่อัดวิดีโอนะคะ อ่ะ ต่อไป A level แนว A level สิบห้า ข้อมาจากไหนบ้าง เป็นแนวเดียวกับในชีตที่มีที่นักเรียนได้ไปนะคะ เป็นแนวการอ่านแนวหลักภาษานะคะ ที่มาจากข้อสอบ A level แล้วก็ข้อสอบที่นอกเหนือจาก A level ที่ใกล้เคียงมีความคล้ายๆกันถามแนวแนวเดียวกัน ถามทัศนะทัศนะโต้แย้ง ถามใจความสำคัญจุดมุ่งหมายการอนุมานนะคะ ประมาณ สิบห้า ข้อ ซึ่ง สิบห้า ข้อนี้บางส่วนครูเอามาจากในชีตเลย บางส่วน แต่บางส่วนครูเอามาจากชุดข้อสอบ A level อื่นๆ ปีอื่นๆ หรือว่าข้อสอบระดับชาติอื่นๆ เอามาดัดแปลง เอามาปรับแต่งเล็กน้อยนะคะ เป็น สิบห้า ข้อนี้ แต่แนวก็คือแนว A level เลย รวมแล้ว สี่สิบห้า ข้อ สามสิบ คะแนน นักเรียนทำได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้น หมายความว่านักเรียนทำได้ ยี่สิบห้า ข้อคือ ยี่สิบห้า ข้อ นักเรียนทำได้ สิบ ข้อคือ สิบ ข้อ ไม่มีการแก้ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราได้เกรดอะไรคืออยู่ที่ตัวนี้ด้วย นอกจากคะแนนเก็บที่เรามีกับครู คะแนนเก็บเรามีอยู่เท่าไหร่นะคะ เจ็ดสิบ ใช่ไหม เจ็ดสิบ เป็นกลางภาคไปแล้ว ยี่สิบ ที่นักเรียนได้คะแนนไปที่ครูแจ้งไป เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ นี้มาจากอะไรบ้าง ห้าสิบ คะแนนนี้มาจากอะไรบ้าง ก็มาจาก หนึ่ง การสอบอ่านอาขยาน
ปีนี้เราตกไทยมั้ง
ซึ่งทุกคนอ่านหมดแล้ว มีใครตกหล่นไหมคะห้องเรา
ตกตกตกไปเหี้ยครับ
ดูคะแนนก่อน
ปีที่แล้วตกเลย
อ่านอาขยานทุกคนสอบหมดแล้ว ได้คะแนนหมดแล้ว อันที่สองค่ะ ชิ้นงานกาบเหเรือในไลน์กลุ่ม ล่าสุดสองคนที่ครูทักท้วงไปวันนั้นส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ครบแล้ว เป็น ยี่สิบ คะแนนนะ อีก ยี่สิบ อีก สามสิบ มาจากอะไร อีก สามสิบ จะมาจากแฟ้มสะสมผลงานที่ครูให้หนูอัปโหลดลงใน Google Drive นะคะ อีก ยี่สิบ คะแนนนะคะ และอีก สิบ คะแนนนะคะ มาจากให้นักเรียนเลือก ให้นักเรียนเลือกว่านักเรียนจะเลือกส่งอะไรครูระหว่างสมุด สมุดคืองานครบนะ อ่า สิบ คะแนน กับ แต่แต่แต่ว่ามันไม่ได้เยอะใช่ไหมสมุดกับบันทึกการอ่านไม่ใช่สมุด
สมุดสมุดสมุด
ลงมานี่เลยค่ะ โอเค
สะอาดแจ่มเลย ไม่ได้ออก
ไหนคะพอดีห้องครูบอกว่าผมหาไม่เจอผมชั่งกิโลขายไปแล้วครูซื้อต่อไปให้ห้องครูได้ไหมถ้าของหนูยังขาวสะอาดอยู่มีนะ
ได้ ได้มากูก็ไว้ตรงนั้นเลย
เออ ก็ถ้าอย่างนั้นนะคะ อีกสิบคะแนนเนี่ย จะเป็นงานจากในสมุดและการงานในสมุดก็มีไม่ได้เยอะ มีแค่สองสามงานเองถูกต้องไหมคะ
เก็บลืมอ่ะ
อ่า ส่งสมุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล ทุกอย่างที่ให้ทำก็เลยมีคะแนนทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญคือ portfolio ที่ให้นักเรียนทำอย่าลืมอัปโหลดให้ทันเวลา และอย่าลืมตั้งชื่อให้ถูกต้องจะได้ไม่หายไม่หล่น ถ้าเกิดของใครอุบิเหตุปุ๊บเอาไปปุ๊บเปิดไม่ได้ครูจะถามในไลน์กลุ่มอ่ะส่งหรือยังคะเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คอยคอยตอบแชทครูด้วยนะ แล้วก็ใครขาดอะไรครูจะขออนุญาตทวงในกลุ่ม ไม่ไม่เขินเนาะ เออไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าบางทีมันเกิดช่องว่างระหว่างเรา มันทำให้แบบเออหนูส่งแล้วค่ะแต่ครูไม่เห็นหรืออะไรอย่างนี้เราคุยกันได้นะคะ แต่อย่าพูดแต่อย่าพูดเหมือนน้องมหนึ่งอ่ะเมาน้องมหนึ่งให้ฟัง น้องเมื่อเช้าครูไปตามงานน้องมหนึ่งทำงานในสมุด